เมื่อชีวิตคนเราถูกขับเคลื่อนด้วยเงิน ไม่มีเงินก็ใช้ชีวิตบนโลกนี้ลำบากนะคะทุกคน นี่แหละจ้า เฮาก็ต้องสู้ชีวิตแม่นบ่ทุกคน แต่ว่าเฮาสู้ชีวิต ชีวิตนี่ก็มักสู้กลับอีหลีค่ะทุกคน อุตส่าห์ว่าเลิกงานเร็วก็จะเข้าสวนยาง ฟ้าวมากรีดยางแหน่จักหน่อยค่ะ นี่ฟ้าครึ้มมาแล้ว เป็นจั่งใด ตกบ่ตก นำไปก่อนจ้า ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ ถึงเฮาสิบ่ได้ลงทุนด้วยเงินเนาะค่ะ แต่เราก็ลงทุนด้วยแรง ไปจ้า อย่าให้เสีย เบิ่งน้ำยางย้อยโลดพู้นน่ะ ปับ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  ตกบ่เหลือค่ะทุกคนนี่ บ่ต้องเว้าถึงเลยนี่ ลมมาแล้วค่ะ ไปอ้าย ฟ้าวกรีด เจ้า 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 หรือเฮาสิพอส่ำนี้หนอ ยางก็คือทรงย้อยเร็วๆล่ะพี่น้อง บ่โดนจ้า ฟ้าวขี่รถกลับบ้านจ้า ฝนไล่อีหลี <laughs> บ่เป็นหยังจ้า ฝนฮำ แต่เฮาก็ยังยิ้มได้ เพราะว่าเฮาสิได้ไปฮับลูกค่ะทุกคน ตั้งแต่ลูกเปิดเทอมมาก็คือไม่เคยไปรับลูกเลยเด้อ มีแต่ไปส่งอย่างเดียว เพราะไม่มีเวลาไปรับจ้า นี่มาถึงหน้าโรงเรียนเป็นไงจ๊ะ น้ำท่วมไปเลยสิคะทุกคน นี่ขนาดทางมาโรงเรียนเด้ค่ะ บ่อยากคิดสภาพว่ายางเฮาจะเป็นสภาพใดค่ะ ล้นจอก เรามาดูหน้าตาของไอ้เต้าเขี้ยวหว่องของเราดีกว่าว่า เห็นพ่อกับแม่มารับพร้อมกันจะเป็นยังไงนะ นี่ออกมาแล้วกลับบ้านกันค่ะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย